สวัสดีค่ะ คุณสุนะคะ ตามที่รับปากไว้ว่าจะอัด วีโอ ลายสับปะรดใหญ่ ที่ถักไปกับหน้าต่ำหลังสูง คุณสุก็เพิ่งทำตัวแรก ก็ยังงงๆอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่งงเนาะ ตัวเนี้ย ถักไปกับหน้าต่ำ อันนี้คือตัวแรกก็เหมือนงงๆอยู่นะ ถักเองงงเองเนาะ โอเค มา ลองดูสักตั้ง ถ้าอัดไม่สำเร็จก็ เนาะ คุณสุแบ่งนะคะคุณสุแบ่งคุณสุหาทั้งหมด22ดอก88ห่วงนะคะ88ห่วง22ดอก โอเค สุหาทั้งหมด88ห่วง22ดอก ดอกแรกคุณสุทำสับปะรด9ขานะคะ ตอนแรกคุณสุทำตัวเนี้ย ทำสับปะรด8ขาแล้วก็มา9ขา พอวัดหน้าอกมันเลยไม่ได้ มันได้แค่38 39แต่ลูกค้าคุณสุก็คืออก42คุณสุก็เลย ทำใหม่นี่คือหาเท่าเก่า22ลาย88ห่วง22ลาย แต่คุณสุก็ ทำ9ขา กับ10ขาเลยนะคะใน10ขาสับปะรด10ขามันก็จะเป็น ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยเนาะ โอเค ทีนี้คุณสุแบ่งก็คือคุณสุแบ่ง หน้า7แขน4นะคะ แขน4 1 2 3 4นะคะ สุแบ่งหน้า7แขน4 1 2 3 4 5 6 7 7ดอกนะคะ โอเค สุมาร์คตรงนี้ คุณสุถักจบตรงนี้ ตรงนี้ จบตรงนี้ จบตรงนี้ นะคะ จบตรงนี้เพราะว่า ลูกค้าแขนใหญ่ก็ท้ายแรกๆก็ต้องวงฟางนะ โอเค สุมาดรอปตรงที่ห่วงแรก เสาหนึ่งกั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ห่วงแรก ที่ชนกันนะคะ พอมาลงตรงนี้คุณสุจะทำไง เดี๋ยวเพื่อนชมนะ ตันเปิดไฟให้ย่าหน่อยลูก รู้สึกมันมืดเปิดไฟ มันมืดมืดสุดตัดไหมก่อนนะคะ ตัดไหมก่อน ตัดไหมก่อน สุดตัดไหมนะคะ ตัดไหมเพื่อ อะไร นี่คือคำถาม เพื่อคุณสุดจะมาเริ่มต้นตรงใหม่ ค่ะ สุดจะมาเริ่มต้น เดี๋ยวนะคะตรงที่คุณสุดตัดไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหน นี่คือตัดไหมเมื่อกี้เห็นไหม ไหนคุณสุดจะเริ่มต้นตรงนี้ นะคะ คือการถับไปกลับ สุดเลยขยับไหมมาหน่อยนึงขยับไหมมา สุดจะเริ่มต้นตรงนี้ ที่คุณสุด marker ไว้ แล้วคุณสุดผูกก่อนนะ สุดผูกก่อน ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ประมาณนี้แหละเป็นยุ่งๆนิดนึงเพราะว่าที่จริงต้องเป็นเวลานอนตอนนี้มัน รับปากแล้ว เนี่ย มันจะจบตรงนี้แต่คุณสุดจะสอดใหม่ตรงนี้ จะเริ่มต้นตรงนี้ โอเค งั้นก็ผูกเลยนะคะ ผูกให้อยู่เลย ผูกให้แน่น สองทบ พอ เชือกตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน จะเริ่มผูกเนี่ย ผูกเสร็จแล้วทำไง มันจะ adopt เข้ามาตรงนี้ ตรงเสานะ โซ่สาม ขึ้นเสานะ ตรงนี้ก็คือกันด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ลงตรงที่เราตัดได้เมื่อกี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะจะทำแป๊บนึง แล้วก็โซ่สาม จะเริ่มนะ เริ่มต้องชนกัน แล้วไม่ชนกัน เห็นไหมงั้นก็เอา ปมเชือกนี้มาฝั่งนี้ดีกว่าไม่เกะกะเนาะ จะได้ดูถนัด นะคะ เสร็จแล้ว สุก็ โซ่3แล้วเสร็จคุณสุก็ ไปตามลายเลย ก็ ถักตามลายให้ไปถึงฝั่งที่เรา ทำ marker ไว้ นะคะ ถักไป ตาสับปะรดนะคะ จะทำสับปะรด10ขานะคะตรงนี้ ดอกแรกคุณสุทำ9ขาเพื่อว่า ให้มัน ขยาย ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็ถักตามลายแค่นั้นเองเพียงแต่ว่า คุณสุบอกแค่จุดเริ่มต้นนะคะ นะ เพื่อนๆก็ถ้าทำตามก็ ดูนะคะ ถ้าตัวคุณสุก็ยังงงๆอยู่ เพราะทั้งเพิ่งทำตัวแรกนะ ตัวนี้ตัวที่สอง ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนดู นะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ ถักจนถึงที่คุณสุ marker ไว้ ที่คุณสุ ทำ marker ไว้ ก็คือ7ดอกคุณสุหาไว้7หน้า7หลัง7แขน4นะคะโอเคถักไปค่ะ สุจะตัดแค่นี้นะคะ